สรุปผลการดำเนินงานแสงศรัทธาลีลานาคาศิลป์ จังหวัดมุกดาหารและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารกำหนดจัดงานแสงศรัทธาลีลานาคาศิลป์ภายในงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารโดยนำทุนทางวัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรมและศรัทธาความเชื่อเรื่องพญานาคมาพัฒนาต่อยอดสู่กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ตลอดจนประชาสัมพันธ์อัตลักษณ์วิถีวัฒนธรรมของจังหวัดมุกดาหารให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อันจะก่อเกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมขบวนฟ้อนรำบวงสรวง การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงแสงสีเสียงสื่อประสมลีลานาคาศิลป์ การแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียงไผ่พงศธร แอมชนทิชา หมอลำมิตรชัยเมืองโคตร นิทรรศการศรัทธานาคาและวิถีวัฒนธรรม จุดเช็คอินอุโมงค์ไฟพญานาค และการแสดงแสงแห่งศรัทธา การจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม กิจกรรมเวิร์กช็อปมรดกภูมิปัญญา และการประกวดภาพถ่ายและภาพ เอ ไอ ศรัทธานาคา ผลจากการจัดงานมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานกว่า แปดหมื่น คน มีผู้รับชมทางออนไลน์กว่า สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น ครั้ง ผู้เข้าร่วมงานมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมในระดับมากและมากที่สุด ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสอง พร้อมทั้งมีความชื่นชอบและประทับใจในรูปแบบของการจัดงาน งานแสงศรัทธาลีลานาคาศิลป์ถือเป็นความสำเร็จของจังหวัดมุกดาหารในการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมที่สามารถถ่ายทอดอัตลักษณ์ศรัทธาความเชื่อเรื่องพญานาคและวิถีวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงผ่านการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยได้อย่างสร้างสรรค์สามารถสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ทุกช่วงวัย เสริมสร้างภาพลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร ในฐานะเมืองศรัทธานาคา ก่อให้เกิดรายได้จากสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างความภาคภูมิใจในวิถีวัฒนธรรมให้กับเด็ก เยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดใกล้เคียงและต่างประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดมุกดาหาร และนโยบายของรัฐบาล ในการมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้มีความโดดเด่นและยั่งยืนต่อไป